กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับรายการTACastGameZคนเดิมนะครับ อันนี้ก็อยู่กับเกม YouTuber Life นะครับ เป็นเกม ก้าวแรกสู่นักเกมนะครับ ก็ถ้าใครเนี่ยบอกก่อนเลย ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้เป็น part ที่2 part ที่3 4 5 เนี่ย ก็น่ากดไลค์ Subscribe แล้วก็ ไลค์ Subscribe แล้วก็อะไรเอ่ย แชร์นะครับถ้าอยากให้ผม เล่นเกมนี้ต่อนะครับ หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้ว่าอยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อถึง part ที่กี่อะไรพวกนี้นะ ก็มาจะมาเล่นกันเลยนะ โอเค หลังจากความตอนเดิม <laughs> อะไรวะ ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ผมก็ได้แอบไปเล่นนิดนึงนะครับ ผมก็ได้ทราบระบบมาดีแล้วฮะ ก็ อันนี้เป็น February เดี๋ยวก่อน นี่อะไรวะเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ย เที่ยงคืนหรือว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวออกไปเรียนดูนะฮะ เดี๋ยวผมออกไปเรียนบ้าง จุ่มจุ่มจุ่ม จุ่มจุ่ม อ้าว อ๋อ เรียนชั่วโมงเลยใช่ไหมเนี่ย เรียนเป็น24ชั่วโมงเลยใช่ไหมเนี่ย ผมเห็นอยู่นะ ก็มาอยู่แล้วเย่ทำไมก็ ทีหนึ่งครับ แม่ไปฟัดเกมมันต่อนะ ฟัดเกมเหรอ ตอนนี้ผมมีอยู่ ผมมีเกมอยู่ ประมาณ1 3 4 5เกมนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เพื่อนให้มานะฮะ แต่ ทำไมอันดับมันลงวะ อันนี้อันดับก็จะลงแล้ว อันนี้ลงมาแล้ว ลงมาแล้วนะครับผม ก็เราจะไป ทำการ go shopping กันก่อนนะครับ go shopping ซื้อเกมใหม่นะฮะ ตอนนี้มีเงินอยู่104บาทนะครับ 104.32 ครับผม อเมส เนี่ยมาละ เกมนี้ นี่ซื้อมาเลยครับผมเกมนี้ แล้วก็ซื้อเกมนี้มานะผมก็เล่นนะไม่เอาเกมนี้ อันนี้เอาออกไป เฮ้ย cancel นี่ ช็อปเลยครับผม อยู่ที่ประมาณ30บาท นะฮะ โอเคนะครับ เย่เดี๋ยวรอของส่งมาก่อนนะ เดี๋ยวผมไปกิน เดี๋ยวอันนี้ก่อนนะ โอเค เยี่ยม เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะ อีทโอเค กล่องมาแล้ว open แล้วก็มาหยิบ cast เกมเลย ทูช เกมไหนเอ่ย เกมนี้ใช่ไหม เอามาเลย เราจะมา cast กันนะครับผม gameplay นะครับ กด start เครดิตวิดีโอไปนะครับ สร้างวิดีโอ แต่แม่เนี่ยมันก็ทำอยู่ได้เนี่ย ทั้งวันเลยนะ นะฮะ แม่ก็ทำความสะอาดทั้งวัน จุมจุมจุม เพลงที่อะไรไม่รู้นะโอ้ยเราจะเวล7แล้วนะครับเดี๋ยวนะ ชึบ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 นี่ผมก็ได้ไปเรียนรู้การทำวิดีโอมาด้วยนะครับวันนี้จะ15 นาทีอะไรเนาะ เดี๋ยวมาลองเกมนี้ดูนะ จุบจุบจุม จุมจุม ชึบ นี่มา อันนี้มันบอกว่า loading game อ้าว ไม่ใช่ บอกว่าเจอไอเทมอะไรใหม่ก็ happy เนาะ normal game เอาโอ้ตรงนั้นฟันนี่อันนั้นนะ first game learning เอา game learning นะฮะก็ เป็นแบบนี้นะฮะอันนี้อะไรเนี่ย นะฮะก็เป็นแบบนี้นะถามว่าแปลว่าอะไรนะฮะจำไม่ได้นะแค่มันผ่านตามานะโอ้โหเรื่องตัดต่อ ขอให้บอกนะฮะ ทำไม่เป็นนะฮะนี่เดี๋ยวผมจะ อ้าว ยัดเอฟเฟกต์ไป ตามมาเลยเฮีย นะ ได้อยู่ครับได้อยู่ ไปเรียนครับผมไปเรียนก่อนไปเรียนก่อนไปเรียนแล้วกลับมานอนเลย แล้วก็ ไปเรียนกลับมานอนเนาะ จุ่มจุ่มโอ้เรียนทั้งวันนะฮะเรียน24 ชั่วโมง เอา <laughs> เดี๋ยวไปเดินตรงนี้แล้วมาเรียนนี้อ๋อ กูงงมาก นอนนะนอน เป็นเวลา10อ๋อ เช็ดครับผม ไปเช็ดกับใครไม่รู้ คอมพิวเตอร์ ทำอะไรตอนเนี้ยอะโอ้ตี 9แล้วนะ ขอไป ไม่ต้องเรียนละ เดี๋ยว ไปไหนเรียนเนี่ยอะ เดี๋ยวทำอะไรดีเนี่ย มา cast เกมกันก่อน ดองเอาไว้ดองเอาไว้นะ เกมนี้มันอันตกต่ำแล้วอะเดี๋ยวเรามา cast เกมนี้ part 2กันก่อน ว่า cast ไม่ได้เพราะมันกำลังอัพโหลดอยู่อะ ก็ไม่รู้เราจะมาลองดูไปด้วยกัน จึ๊บจึม จึ๊บจึ๊บจึม part 2นะฮะโอ้คุณแม่อย่าบ่นนะฮะเดี๋ยวผมไปเรียนแน่นอนนะฮะ Better working อะไรวะเนี่ยอ๋อ อ้าว เก็บวิดีโออยู่เหรอ จึ๊บจึมจึม โอเค เล่นใน part 2นะฮะ ก็ loading game intro สิครับ นะฮะ <laughs> Your favorite item funny moment สิครับ เอา ไอเวน loading screen at 1 H I Y นะฮะแปลว่าอะไรไม่รู้คุณคุ้นหูคุณตาเหมือนกันนะฮะ ดูอะไร อันนี้ผมไม่รู้นะฮะ จำได้ว่ามัน you're going stop camera เบอร์คุณบาย แน่แฮ่รู้อ่ะอันนี้กูรู้นะฮะ ก็ตัดต่อคลิปอย่างขั้นเทพยุงกัดแป๊บหนึ่งนะฮะกดตบยุงแป๊บ เอาไอ้เหี้ย โอเคไม่เป็นไรตบยุงก็มา ใส่เอฟเฟกต์นะฮะ ใส่ไม่หมดสักหลายอันเลยนะฮะ โอ้โหแต่ว่าทำนั้นได้ดีมากเลยนะ โอ้โหเพิ่มเพิ่มเพิ่ม เอ้า ลืมเดี๋ยวกดอันนี้ก็ไปเป็นเรื่องนะฮะ มา ไปนอนก่อนนะ ไปนอน เอาแม่มาเดินมาได้อีกโอ้ไม่นะ แม่ผมขอนอนก่อนเถอะ มาด่าครับมาด่ามาด่า ทำไมมูดไปโรงเรียน ผมจะไปเดี๋ยวนี้ครับ มีทำงานด้วยนะ ทำงานได้เงินนะฮะ สวนทางกับแม่นะฮะ โอ้ ตอนนี้มาดูตรงนี้กันบ้าง ผมมีอยู่ประมาณ10,000 sub 13,000 sub แล้วก็วิวรวมก็100,000นะฮะ108,000นะฮะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน แม่มันก็ทำงานทุกวันเลยนะ เห็นมาเดินตรงนี้เดินนี่บ้างนะฮะ เดี๋ยวนะ มาจัด cast เกมสักหนึ่ง อันดีกว่า อันนี้ cast ไม่ได้เพราะมันกำลังอัพโหลดอยู่ไหมว่าอะไร ผมก็ไม่รู้กูจัด แม่มเลย เฮ้ย watch me อ๋อให้ได้นี้ด้วย มาแล้วครับ มี skill มันมี skill ด้วยนะ skill status อ่ะ อันนี้มันคืออะไรเกมสักอย่างเนี่ยนะ อันนี้มันจะมีเรามีหนึ่งเราเลือกได้หนึ่งนะ อันนี้นี่อะไรเนี่ย hash core hash core นี่อะไรเนี่ย อัปเกรดนี้แล้วกันนะฮะแปลว่าอะไรไม่รู้นะฮะเกมอัปเกรดมั่วๆไปนะฮะ อันนี้ ส่วนอันนี้นะฮะ อันนี้มันคือ continue level unlock item นะครับผม เดี๋ยวขอรอ item แป๊บหนึ่งนะครับโอเคเยี่ยมเลย part 3นะฮะ โอเค Loading game step เดิม step เดิม cutscene เหรอ เอ้า เชี่ยเอ้ย Free game learn how to play นะฮะ อันนี้ก็คือ loading screen เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ อ่าฮะ อันนี้ก็คือ อันนี้แล้วอ่ะวันไหนวะ อันนี้ไหม อ้าวไม่ใช่พ้นนะ มาตัดต่ออย่างขั้นเทพด้วยตักแคทเซี เอ้ยเหี้ยพังอีกแล้วอ่ะ ได้กาแล้ว โหเพิ่มขึ้นเยอะมากโหความน่าสนใจนี้59นะฮะ อัพครับผม ได้ไอเราไม่ได้เลเวลดูกระตากกระตากอ่านไม่ออกนะฮะI am มาผม แม่เดินเข้ามานะแม่ เดี๋ยว repair ก่อนนะ repair ก่อน โหแหลกแหลก ช้างมาส่ง โอเคช้างมาซ่อมที่เบา โอเคโอเคโอเค โอเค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 ซ่อมเร็วนะเบาลง Windows ไหมเหรอ Windows อะไรอ่ะ Windows พ่อมึงนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ โอเคเขาพูดโอ้พ่อกูลาว เดี๋ยวเอาไปเรียนก่อนนะครับผมเอาไปเรียนนะฮะเรียนบ้างนะแม่หมกมุ่นอยู่กับเกมนะฮะมีสาระมีสาระแม่หนูทำทุกวันนี้เรียนหนึ่งชั่วหนึ่งวันเลยทีเดียวนะฮะโอ้ย เย้ นี่อะไรเนี่ย ได้ของขวัญอีกแล้ว เดี๋ยวเอาไปทำงานบ้างนะทำงานหาเงินแป๊บ ทำงาน อะไรผมไม่ได้ดูนะรูป ทำงานตั้งหลายชั่วโมงอ่ะ เกมเฮ้ยเชียร์ โอ้โหตายมาถึงก็มานอนครับผม อีทนะครับผม แล้วก็มาเรียนนะฮะไปเรียนเลย นอนกินเรียนนะนอนกินเรียนนะ นอนกินเรียน ถ้าภาษาบ้านๆก็คือนอนกินทุเรียนนะฮะ <laughs> นะฮะนอนกินเรียนนอนกินทุเรียนนะภาษาบ้านๆของ แต่วันที่พี่บ้าว โอ้ย ชิบ้าจะเอาอะไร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 เอาไม่เป็นนะ เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย ฮะ อะไร ไอเวดอ ยูโฮม เฮ้ยมีบ้านใหม่แล้วเว้ย ย้ายบ้านอยู่บ้านนี้เหรอ โอเคเลยครับผม ซื้อเลยครับผมแม่งต้องจัดนะฮะ ตอนนี้ เอาเลยครับผมต่อกันนะครับผม เราได้บ้านกันมาแล้วนะครับ ก็เป็นฟริชโอ้มีตู้เย็นด้วยนะแดกครับแดก กินแซนด์วิชนะแซนด์วิชอยู่ไหนแซนด์วิช มันว่าแซนด์วิช ไหนคือแซนด์วิชอันนี้เหรอ โอ้โห เฟ่นะฮะ โอเคนะครับผมนี่ได้บ้านใหม่แล้วนะครับแล้วเราจะจบคลิปกันตรงนี้แล้วกันนะฮะ โอ้โหดูอพาร์ตเมนต์นะนะเฮ้ยโต๊ะคอมใหม่หรือเปล่า ชุดเฟ่โต๊ะคอมใหม่นะ เดี๋ยวหันไปยังไงดีเว้ย เอ้าเดี๋ยวหันไปยังไงดีหันแบบนี้กันเนาะ ก็นะ Open ครับผม แผ่นเกมใหม่เป็นเกมอยู่ตรงนี้เหรอ ซาร์ดเอ้า เดี๋ยวแผ่นเกมอยู่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับผม ก็ part ไว้ค่อยว่ากันใหม่นะครับ โอเคนะครับสำหรับ part 2ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม และถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะครับ แล้วถ้าคุณอยากให้ผมเล่นต่อก็คอมเมนต์มาครับว่าอยากให้ผมเล่นต่อหรือว่าก็ไลค์แชร์พวกนี้นะครับ subscribe โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ เย้